ปู่ตาลงมาเนื้อทุกคน ตาลงร่าง โอ้ รีบจับเลยวันนี้นะครับโค้งสุดท้ายเรามาตามตัวเลข
ไม่ก็อนุมัติ
ปู่ศาลเจ้าสะเตานะที่ทุกคนรอคอย เห็นทราบข่าวว่าลุงโทรไปบอกว่ามีคนมาปิดปากปู่เจ้าศาลสะเตาแล้วมีคนมาเปิดอีกแล้วนะครับ ปิดเปิดปิดเปิดก็คือมาปิดปาก
จันทร์นี่แหละ
ไม่ปิด ปิดไม่ให้เปิดไม่ให้ไม่ตัวเลขว่าจะมือมาปิดนะครับ แต่ว่า ทำพิธีเปิดแล้วนะครับ รู้ว่าจะเปิดได้งวดนี้จะเปิดได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะครับ
ค่ะถ้าคนเอาเนี่ยหลวงตาเนี่ยตรองนะ คลังนะปะแกนะโกนเจ้าก็มาสมใบบุญสมกรุณาเมตตาปราณีสมโชคเลือกคุณโดนคุณตาไม่เอาเนี่ยปทรเนบอลเตรเฮยก็สมโอยบานมอตังใบโต หรือปีโตใบโตเนี่ยเฮยก็สมโอยช่องยูทูบเบอร์กิจเกิดชมบอสมเดงโอยดันช่องเกียเตาลง ปานกระปกกระปกกระปกกระปงเก่งบ้านมาเธอไออ้อยก็แล้วแต่คุณตาเมตตาปราณีมุทิตาอุเบกขา มอบอนไตรกรุณามุสากาสัพพะนะสาธุคุณโอคุณตาโอย แม่นิดอ้อย
จำเด้อตา
ไปจอมเพตรองๆเลย
อ่ามาบ้านมวยบ้านโอ้ย
ลงยัน
ว่าพึ่งคงเกแน่พอ เรา
ทราบเขาว่าจะมือมาปิดนะครับทุกคน ลุงว่าจะมือมาปิดปากไว้อีก
ถ้าเจ้ามือหมุกบดเด้อเฮิงจะเรียกล่านะอิว แต่หมุกบดเหมือน
ใครจะรู้ว่าได้ตัวไหนนะครับทุกคน แชร์ถึงร้อยเด้อนะแชร์ถึงร้อยเดี๋ยวจะ ถ่ายทอดสดให้จนได้ตัวเลขเด้อทุกคน ว่าตัวไหนนะครับ
เนอะตู้ยองโยมุตุไงจันไหนตายายเอ้ยไม่บักเคิงเด้อก็ มาหมกขมา โยมุตุวิ่ง ว่าเนี่ยมันได้อยู่ตาก็โยตุ จอ
แม่นถ้าเกมันอ่อยแต่หนอปันแกอ้อยนะปันกัดหน้าเธอตามสัจจะแกนะ
เนาะ
ขอสัจจะมัด
อืม เพื่อนให้อยู่เนาะ
จังบ้านซอยกับบ้านจังบ้านปนาจังบ้านปันแต่กัดหน้าก็สัจจะอ้อยอันเหรอบิ
เอาองค์ลงตัว ปูลงบ่
ยัง ไม่ฟัง
ตาลงบ่ตาเกรงมือ มันตาลงบ่
อืม
องค์ลงตาลงเกรงมือไตตาบ่
ตา ตาตา
ตา
ตาจอมบบ่
ตาเจ้าหรือยายเจ้าโม
ตาหรือใหญ่เกรงมือไต ทาง เสียงแปลกๆนะทุกคน
หาจังไง สัจจะ ไอ้พวกอันเนี้ยเมียนก็ รับอันเนี้ยเมียนไอ้อันเนี้ยมันเมียนสัจจะไม่ปรับตาใหญ่
អត់មានប្រាប់យ៉ាងណាបានឲ្យតោថានឹងអុយក៏ឃើញបានអុយមក
อืม
แต่ยังตะยานใจมาโอ้ยครบรอบ
งวดนี้ตาเอางวดนี้งั้นงวด
น่
เบียบพันมาให้เอาอยู่งวดนี้ตา
หน่อยส้มงวนนี่เตี้ยนะ
នោះអុយហើយនោះម៉ែ គ្រូទីគាត់ឃើញហើយមែន
หน้าตา นั่นแม่ครูวันเคยให้เลยเอ้ย
មួយគ្នានឹងអានេះឯង
อยู่กระด้างโมซี่เลย
ได้เห็นแล้วได้แล้ว
ตาซีโอ้ยต่อจ้ะ
โอเคไปเอากระดาษมา
អ្នកគេមកអុយឆ្អឺឆ្អើប៉ុន្តែមើលថាគេនឹងយ៉ាងណា
อืม
នឹងថានឹងធ្វើអីអុយកំទិនឃើញធ្វើអីអុយ
ตาจงบ้านซะได้จ้ะ
តែគេអ្នកនិយាយថាគេនឹងអុយណា
เนี่ยแต่จงบ้านมวยตาจงมือมวยบ่
ตาตาคุณตาไอ้ตาตะจำมือมวยเลยเขาเจ้ามันเตราอารมณ์ผมตัวหน้าบ้านมือ
เรา
បើចាំត្រូវរង្វាន់ធំអីបើថានឹងអុយ
เราไปลองพยาบาลกิตโพมวย
นอ
ពីនោះពីនេះមកឲ្យតបានថានឹងថានឹងអុយ
ตาอ้อยเอา
ตรงตรงใบตูเลย
หน่อย
អុយតហើយតដាក់មួយអ្នកដប់ដុំអ្នកប្រាំដុំធរណាវានឹងចេះបានអឺ
เอ้ยตาเคยนะคนเจ้าสม
អានេះឡើងអុយតទេទាំងខួចចេះបានយ៉ាងណាក៏ដប់ដុំប្រាំដុំក៏ចេះបានអត់អុយទេណា
อืม ปูตาลงมาเนื้อทุกคน ตาลงร่างโอ้ โอ้ นี่จับเนี่ยจับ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 
วิ่งมา
ตา ประคองหน่อยเอ้ย
ล้มล้มล้มไม่มีไม่มียาหม่อง
โอ้ลงมากับบุเลย โอ้
เอา พี่มณีเอาอันนี้มาเอาเลยนะกระดาษมาจะมาพับหน่อย
มันไม่มีกระดาษกำลังไปเอา
อ๋อ
อ่า
ตาเนี่ยตาโม
โอโมชนะมาตา
ลอย
จบสั้นตา
หงายทองตาเอ้ย้
เอ ยนาทีคนเจ้า
ก็ยาดม
หน่อยกุย ว่า
ตกใจเลยขนลุกเลยหมดเลยตา
เกี่ยวบ้าน
เกี่ยวให้
บ้าน
อืม
บ้านปล่อยเฮาอ่อนมุมคุยกันเลยอันนี้
โอ้เกือบ
ยาดมอืม
นะครับ
ตามมาเลย
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมตามมาแรงมากเลย มาแบบไม่รู้ตัวเลย ตามมาบอกว่าให้ไปแล้วแต่ว่า คนซื้อน้อย
ไม่สนอมเนาะ
ตาตรงนี้ทั้งเผาเลขก็ให้เผาก็มีนะครับทุกคนแต่ว่า คนซื้อน้อยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ
นะคุณเจ้า
ปึก
ซ่อมซ่อม
ทุกคนนะครับสาธุด้วยครับ
อะไรเนี่ย
ยาดมยาหม่องก็
ต้องใช้ดมยาหมองช่วย
แบบนี้กี่เจ้งนะจริงจะละ
อืม
ยังไง อายุฮัน
แต่เรามาสัมภาษณ์แม่ครูอัญญารอก่อนมันเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้นี้แปลกมาก
ไม่หรอกตรงนี้น่ะ ขอได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตามงบของสรกแสเนาะมันได้น้อยอะนะ
จ้ะ ได้น้อย
เออ
ได้น้อย
แต่ก็คงเพราะแตรมันติงเจริญล้างก็ติง
บาทายังมอนเกก็บาทา เก็บแค่เนี้ยจองบานก็คือเก็บแค่เนี้ยเนาะปะในปะนังโรมโตแค่เนี้ยบานนะอะไรทำมาปรามดม มอบอลทานออยในออยเนาะเพียงเคยจะบ้านกินกรันใจนะ
อืม อืม
เรียนเมียนเนี่ยเลงถมไอ้สรอเยิง
อืม
นั่นคือทาสัจจะในนะกินใจนะ โอเคกีก็อ้อยห้อยเนาะแต่แบบเนี่ยสรอกแสกันกับสัจจะจ้ะนะ
จ้ะ
เออ
ติงใต้ก็
เต็งเต็ก ก็ไม่สามารถที่จะมาเธอตามสัจจะคนเองบ้านจ้ะนะ
จ้ะ เอ๊ะประมาณถ้าเคยเห็นมัน
เห็นแล้วเห็นเลยเห็นแล้ว
เลขอะไรเขียนเลย ว่าจะตรงกับเลขทูปหรือเปล่าเขียนไว้ก่อนตัวใหญ่ๆดิ
อ่ะ
เคยไหมหนึ่งเนาะ
ดู
จ้ะ
ส่วนตามพระมัน
ตอนมานั่งตรงนี้
มาเห็นเลขแล้วเลขนี้
บอก ศูนย์ห้าเจ็ด
อ่ะไม่โชว์มานี่หน่อยนะ
ไม่ได้ชน
โชว์มาฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยว อ่ะอ่ะ ทำกันอ่ะครับ นะครับเลขปุลงนะครับทุกคนอ่ะ ถ่ายนะครับทุกคน
ศูนย์ห้าเจ็ด
เป็นเลขสวย ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ
ศูนย์หก
ตัวเลขทูปจะตรงกันหรือเปล่า
เจ็ดหกนะ
เลขทูปเจ็ดหก
ตรงนี้เลขเลขที่เห็นแล้ว
เจ็ดหกไอ้บ๊อบทำไม
หัวเต่า
เห็นที่หัวเต่า ศูนย์ห้าเจ็ด เลขทูปมาตัวไหนวะเจ็ดนะคะนะ
เจ็ดหกอะไรไม่รู้
เจ็ดหกอะไรดูสิ
ยังมาไม่หมดเนาะ
ยังมาไม่หมด
เครื่องมัด
ทีนี้องค์ลงมาอย่างแรงเลยจับภาพไม่ทันเลยตอนหงายท้อง
ใช่จำไม่ทันเลย
อาแม่ครูเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้นี้
ไม่มีใครทันไม่มีใครทันขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่ทันเลยท่านบอก
ท่านมายังไงเมื่อกี้มาเร็วแต่
ก็ ท่านก็แฝงมาแต่ว่าเขารับปากมันก็เป็นการรับสินบนนะ
อืม
ดาวเกมบอกกระบัดมัดเด้งเนี่ยทมเกเกออยนะ
อืม
เกกันเป็นทาเกหนึ่งออยอันนี้เกหนึ่งออยทะ งวดนี้เกมันออย ก็ออยตาออยปัด
อื
เจงกันใจนะ
ม เพราะว่าไอ้งวดนั้นก็หลายงวดแล้วเนาะ
เออ เกออยปัดเจงเกมาทวือทวือ แต่บอกทมนะเกเกปัดเจงใจนะปัดคำโอยเ
อืมอืม
อ๋อ
กมบานถ้าออยมันออยตลอดใจนะเพียงแค่
จ้ะ
อืม
งวดต่องวดใจนะ
จ้ะ
จ้ะ
พอท่านออกไม่รู้ตัวเลยเมื่อกี้นี่
ไม่
ล้มเลยบ่
ลง
ล้มตึงจับภาพไม่ทันเลย
ล้มตึ้งเลย
ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ
จับไม่ทันคนจับยังจับไม่ทัน
ใช่
ไงไง
แต่ถ้าไม่มีลุงรองแล้วก็
หัว
นอกเลยลุง
อืม
เอาจานองกร้อย
จ้า
จ้ะ
ลงนั่งปรีเลย
เอาใจเอาจากเนี่ยตรู
แต่กี่ฮาวเนาะ แต่กี่ฮาว
ลงยาน
ไอตอนลงมาก็
ไม่ทัน
ลุงก็ไวเลยนะ
ลุงแต่ก่อนลุงอยู่นู่น
ใช่
นี่เรียกมานั่ง พอดีเข้าทางค่ะ
มารองพอดีเลย
ว่าทำไม
นะครับมาเร็ว
เลขเลขเรียง
เราดูเลขทุกคนพิมพ์คำว่ารอนะครับ
เจ็ดหกอะไรอ่ะ
แชร์ให้ถึง
น่าจะ
ร้อยเลยครับ เอฟ ซี
เจ็ดหกเจ็ด
รอดูเลข
ใช่เหรอ ให้เราเด้อตางวดนี้
ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับเลข
ว่าถ้าจะเก่งใบโต้งวดนี้นะอันยางหมดเรือมอย
เลขที่เห็น อ่ารับปากแล้วไหมครูอัญญา
รับปากเลยบายสีใหญ่นะจะเอามาตั้งให้เลย
มาเปิดถวายเลยเนาะ
จะ
รำเปิดถวายให้ปูเลยกับแม่ ปูศาลเจ้าสาเตา
จะขอ ซอมใบ โตเลย
ขอสามตัว
สามตัว
ขอสามตัว ศาลปู่เจ้าสะเตานะครับ
อันนี้เขียนแบบนี้
ถ้าถูกเต็มเต็มก็มวยก็จะได้
นั่น
บวงสรวงใหญ่
สามเซนนะมวยสองไหน
อืม
สามแสนกับลอตเตอรี่
ก็เราก็ต้องดึง ไปเซนตะบานมวยสองไหน
เป็นเลย
ติ่งน้องเพ
แปดเหรอ
ไปแสนต้องบานมวยทำไม
อืม
แปดเหรอ
จ้ะ
ฮะ
อืม
ติ่งน้องพยาบาลเกตบ้าน
แมนบอก
มันเนี่ย
ไปแสน
เอ้
ยัง
ก็ต้อง
ครับ
บอก
ในตอนตรีมันลองรับจังอะไร
เออ
วันที่ด้วยนี่เป็นเขียนวันที่ด้วย
อืม
วันที่หนึ่งเนาะจ้ะ
ไม่น่า
อืม
ไม่น่าไม่น่าใช่แปด ใช่
เป็นอะไรเนาะครับ
แปดหรือสองนะ
ดู
มันยังมายังไม่หมดหรอ
มันยาวไม่หมด
สายแปดเลย
ยังไม่หมด อารมณ์หมดก่อนเนาะ
สายแปด
เอ้ยยมทำ
แปดศูนย์
ยมทำเมียนแปดแต่ยมทำ หรือไม่ก็เป็นสอง
บอก
ทุกคนเดียวก่อนที่จะ
ใช่
แกวันที่ก่อนก็ได้
มาดูตัวเลขขอดูสถานที่ให้
หนึ่ง
เอฟ ซี ดูนี่นะครับ
วันที่หนึ่ง
เดือนสี่
ศาลปู่เจ้าสาเต่าก็มีรูปร่างเต่าอยู่ ตรงนี้นะครับดูดูครับ
เจ็ดหกสองเอา
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะค่อยไปดูว่าเลข
หกสองบอก
นี่ไงเจ็ดหกสอง
สามตัวจะได้ตัวไหนนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
จ้ะ
เจ็ดหกสองทำไมนิด
ศาลปู่เจ้าสาเต่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อสักครู่นะครับแม่นิด
มันมันมันไหม้แล้วมันจะอยู่
ไม่ใช่แม่นิด แม่ครูอัญญานะครับก็มาที่นี่ครั้งแรกนะครับ
ดำดำอ่ะ
ยันกันแค่
พอมาก็มาสัมผัสได้นะ
มันเป็นดำดำอ่ะมันมองอีกหนึ่งก็เป็นเลขสองอีกหนึ่งก็เป็นเลขแปด
ตาก็ลงมาพอลงมาก็ มาว่าเล่าว่าถูกแล้วไม่ยอม
เออมันมันแปด
ทำตามสัจจะทำตามสัญญาเนาะ
มันแปดเหรอ
ตาก็เลยบอกเขาให้ยุนะครับแต่
แล้วแต่แล้วแต่คน
เอออันนี้แล้วแต่
งวดนี้
อืมแปดสองมัน
ก็เลยว่าจะให้มองไปว่าเห็นตัวเลขเลยนะครับทุกคน
คล้ายๆกันเหรอ
เขาไม่ให้นะเขาไม่น่าจะ
มองเห็นศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดนะตัวเลขที่
ใช่
ทั้งแปดทั้งสองนะคิดว่านะ
โชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถ้าเขาไม่ให้เห็นแสดงว่าเขาให้แค่สองตัวข้างบน
นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขทูบที่จุดจะได้ตัวไหนไหม
เจ็ดหกศูนย์
เดี๋ยว
มีสองอย่างอะแหละคือแต่ถ้าออกว่าแปดไหมไม่น่าแปด ความคิดส่วนตัวนะ
ครับหกสอง
ถ้าไม่หกสองก็หกศูนย์ความคิดส่วนตัว
เอาดูจะบาดบาชัดๆหน่อย
ตามหมดแล้วบอก
หมดหรือยัง
เนาะ
ไม่หมดก่อนก็ได้
เดี๋ยวไม่ก็ให้เขาให้แค่สองตัวแล้ว
ใจเย็นๆ
ก็นั่นนะ ก็นั่นนะ
ไม่งั้นเขาก็ให้แค่ส่วนตัว
มัน
สรุปคือตัวไหนนะมันเนี่ย
แปดก็ได้ศูนย์ก็ได้
อืมแปดก็ได้ศูนย์ก็ได้
เอาเคลียร์เลยไหมนิดนึง
แปดก็ได้ศูนย์ก็ได้อย่างนี้บอก
อืม
อ่ะมันไม่เขียนเลย
มาเลยใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวคุยคุยเอาในคลิป
เนี่ย
อ่าตัวใหญ่ๆเลย
ให้ลงอีกก็ได้เด็กเล็กอืม ตรงกลาง
ลงตรงนี้เนอะ
ใช่ตรงกลาง
ศูนย์ก็ได้สองก็ได้
แปดก็ได้อ่ะสองก็ได้โอ้ได้เยอะตัวนี้ อ่ะโอเค
เจ็ดหก อืมนี่แหละ
น่าจะแปดอ่ะ เลขมันปริศนาแตกหรือเป็นสามก็ได้เด้อแปดกับสามตัวเดียวกันด้วย
อืม มันไม่มีมันไม่ใช่สามน่ะ
อ๋อ
สอง
อืม
ถ้าถ้าสองกับแปด
มันแตกนะ
เออมันมันแปดกับสองนะลุงนะ
นี่แหละ นั่น
อ่าไม่ได้โชว์วันนี้เลขได้แล้วครับทุกคนอ่ะโชว์นั่ง อ่ะ
โอเค
อ่ะทุกคนอ่ะหันมานี่ครับเอาทั้งหมดเลยอ่ะนะครับ
เดี๋ยวหมดเนาะ
เลขบอกมาเนี่ยครับ
อืม
เลขที่เห็นนะครับ
อันนี้เลขที่เห็นเนาะนี่เป็นเลขเลขทูป เห็นแปดก็ได้ศูนย์ก็ได้
อืม
อันนี้เป็นเลขที่อยู่บนหัวเต่า บนหัวเต่าตรงนั้นเลยตรงที่แม่ ที่มานั่งแล้วก็เจอ
ครับเลขประมาณนี้
มือคืน
เก็บอ่ะลุงดู
เต็มกุ๊บ
ดู ตัวเลขได้แล้วทุกคนนะ